สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้หางานทุกท่านนะครับ ท่านใดที่หางานแล้วอยู่แถวจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะ วันนี้มีประกาศรับสมัครงานด่วนนะครับ บริษัท ชื่อว่าบริษัทคาร์กิลมีทไทยแลนด์จำกัดนะครับ โรงงานอยู่ที่โคราช เลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ ห้า ตำบลกระโทก อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เปิดรับสมัครฝ่ายผลิตจำนวน สองร้อย อัตรา มีหอพักให้อยู่ฟรีนะครับ ทำการตรวจ เอ ที เค ให้ฟรีก่อนเริ่มงานไม่ต้องกักตัว พร้อมฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มให้กับพนักงานที่ยังไม่ได้รับวัคซีน ซึ่งหากใครที่เป็นคนมีภูมินะครับ หมายถึงว่าคนที่ป่วยแล้ว หายป่วยนะ มีใบรับรองแพทย์ยืนยัน หรือใครก็ตามที่ได้รับวัคซีนครบ สอง เข็มมาสมัครทำงานกับบริษัทคาร์กิลครบ หนึ่ง เดือน รับเงินพิเศษ สองพัน บาท เห็นไหมครับตรงนี้ฮะ สองพัน บาท ลักษณะงานนะครับ ผลิตและแปรรูปเนื้อไก่ปรุงสุกส่งออกต่างประเทศ บริษัทคาร์กิลเปิดดำเนินการธุรกิจในประเทศไทยมากกว่า ห้าสิบ ปี มีความมั่นคงเติบโตก้าวหน้า บริษัทคาร์กิลโรงงานโคราช มีพนักงาน เจ็ดพัน กว่าคนนะครับ บริษัทคาร์กิลมีหอพักให้อยู่ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ในการสมัครงาน บริษัทคาร์กิลได้รับมาตรฐานแรงงานไทย และก็ได้รับรางวัลสวัสดิการและแรงงานสัมพันธ์ดีเด่น สิบ ปีซ้อน รับเป็นพนักงานประจำของบริษัทไม่ใช่พนักงาน subcontract นะครับ รายได้เฉลี่ยต่อวันตกอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า บาทถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท อัตราค่าแรงวันละ สามร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็มี โอ ที ด้วยนะ ชั่วโมงละ หกสิบเอ็ด บาทนะครับ ถ้าเป็นกะกลางคืนก็ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง วัน สมัครฟรี ตรวจสุขภาพฟรี เปิดบัญชีธนาคารฟรี พร้อมทำบัตร เอ ที เอ็ม ให้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี มีโบนัสประจำปี มีชุดยูนิฟอร์ม อุปกรณ์การทำงานฟรี มีประกันชีวิตทุนสูงสุด สองแสน บาท ซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทในราคาถูกด้วยนะ รางวัลอายุการทำงานนาน ทุนการศึกษาบุตร สวัสดิการอื่นๆอีกมากมาย คุณสมบัตินะครับ อายุต้อง สิบแปด ปีขึ้นไปนะ มีสุขภาพแข็งแรง มีรอยสักก็สามารถสมัครได้ ไม่จำกัดเพศ ไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษา ขอให้อ่านออกเขียนได้ เอกสารประกอบการรับสมัครมีดังต่อไปนี้ รูปถ่าย สอง ใบ สำเนาบัตรประชาชน สอง ใบ สำเนาทะเบียนบ้าน สอง ใบ แต่งกายสุภาพ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือสมัครผ่านลิงก์สมัครงานของบริษัท เดี๋ยวลิงก์สมัครงานผม ผมจะแนบให้ด้านล่างของคลิปนี้ ท่านเข้าไปกรอกใบสมัครตามนี้ได้เลยนะครับ กรอกให้ครบทุกหัวข้อนะครับ แล้วกดส่ง Submit ถ้าส่งผ่านจะมีข้อความขึ้นมาว่าคุณส่งใบสมัครผ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กรุณากดส่ง กดส่งนะครับ ถ้าไม่ผ่านจะมีตัวหนังสือสีแดงแจ้งด้านล่าง ว่ามีคำถามข้อไหนที่ยังไม่ได้ตอบ ท่านก็ตอบให้ครบนะครับ แล้วก็กด Submit อีกครั้งกรอกข้อมูลเสร็จเจ้าที่จะรีบติดต่อกลับไป มีเบอร์โทรศัพท์ฝ่ายบุคคลด้วยนะครับ คุณหิรันนะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด ห้า หก สี่ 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 ท่านใดสนใจงานนี้รีบสมัครออนไลน์ตาม Google Form ที่ผมแนบไว้ท้ายนี้ ถ้าท่านข้องใจตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณหิรัน เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด ห้า หก สี่ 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 ขอให้โชคดีได้ทำงานทุกคน สวัสดีครับ